ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มะม่วงอะไรแม่ ครับผมมะม่วงมะม่วงอะไรครับอาจารย์
มะม่วงหัวลิง
ที่เขาเอาไว้กินส้มบ่
อืมมะม่วง
มะม่วงโบราณ
มะม่วงบ้านอาจารย์เนาะ
เอาที่ยัดโบกนั่นบ่ยัดข้าวบ่ค่ะ
อ่า
อืม
ฮะ
ที่เอาเขาเอาเวลามันสุกเอาข้าวเหนียวไปยัด
อันนั้นมะม่วงปลา
อันนี้บ่แม่นบ่ค่ะ
อืม
บอ
ครับผม
อันนั้นมะม่วงมะม่วงป่ามะม่วง กระล่อน
ครับ
อันนี้มะม่วงหัวลิง
ครับผมเนาะ
จะ
วันนี้ก็เดินทาง
อ่าคล้ายๆเขียวเสวยแต่ลูกจะเล็กๆเท่านิ้วโป้งสักสองนิ้วนี่
เขาเรียกหัวสร้างให้
อืมค่ะ
ครับ
เราหัวลิง
ของอาจารย์ก็
เขาถามไม่มามะม่วงเล็กคุณแม่เขาไม่ได้ถามมะม่วงใหญ่
โอ้
อ๋อมะม่วงเหรอ
ครับ
อ่า
ของอาจารย์น้อยให้ให้ตัวไหนนะอาจารย์เก้าหกสามบอกเก้าสาม
เก้าสามเก้าห้าสามเก้าพวกนั้นแหละเพราะว่าจริงๆนะมันขึ้นมันตีเป็นหกก็ได้
ไม่ได้กลับหัว
แต่อาจารย์ว่าหกมันออกไปแล้วเนาะหกสามสามหกมันออกแล้วมา
ก็เลยก็เลยไม่เอา
มันไม่ออกอีกดอกก็เลยพลิกใส่เป็นเก้า
ก็เลยบ่หันหัว
เออก็แล้วแต่เก้าสามเนาะอาจารย์เนาะ
เออแล้วแต่เก้าสามโอ้ยจุกเลยทีนี้
เออ
จุก
อืม อันเห็นของแม่พันธุ์ ถูกอันคนที่มาทำขันน้ำมนต์ถูกสามตัวเลยใช่ไหมอาจารย์
ถูกสามตัวแต่แกจำผิดแกจำเคลื่อน
อ๋อ
อืม เขาเขามาเฮ็ดหยังค่ะมาสะเดาะเคราะห์นำอาจารย์
เขามาเสริม
เสริม
บ่ค่ะ
ดวง
ดวงโดยเฉพาะ
อื
อ๋ออาจารย์ก็
ม
เขามาเสริมดวงโดยเฉพาะทำขันน้ำมนต์แล้วมันขึ้นในขันน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ค่ะ อืมพิธีเสริมดวงคันคันผู้ใดดวงดีเลขมันก็สิเข้าจั่งซี้บ่ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
ถ้าดวงดีเขาก็ได้
ครับโทรหาใครอาจารย์
ก็หาคนก็ถูกนั่นแหละ
คนที่มันคนที่เขาถูกใช่ไหมอ๋อเขาอยู่ไหนอาจารย์
ใช่ อยู่บ้านสี่เหลี่ยม
อืมผู้ที่มาเสริมดวงน่ะบ่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวโทรให้เขาพูดเองเดี๋ยวถ้าอาจารย์พูดก็จะหาว่าอาจารย์
อืม
เอ่อแต่งเรื่องเอา
แต่ว่าขันน้ำมนต์น่ะเข้าทั้งสามตัวเลยแม่น
อืม
เข้าสามตัว
บ่ค่ะ
ทำไมไม่ให้เขามาพูดอย่างนี้เลยอาจารย์
อืม
เขาไม่สะดวกมา
อ๋อ
อืม
แกไม่ค่อยแกไม่มี
ทีนี้ ไอ้เลขหกน่ะพอมันเป็นหกปุ๊บมันหางมันงอหน่อยหนึ่ง
อ่า
หางมันงอหน่อยหนึ่งแล้วแม่แกว่าสอง
อืม
มันยื่นหางออกนิดนึงได้ก็ว่าสอง
อืม
ก็เลยคุณแม่มาใส่เป็นหนึ่งแปดสองเจ็ด
ใช่
ถูกแปดเจ็ดแต่ว่ามันข้ามโคกนะแม่เนาะอีหยะ
ใช่
ว้าย
บกวีกไม่เอาลูกมานี่มา
ตัวนี้มันขี้ออก
อืม
อืมไม่คิดออก
ไม่ติดสงสัย ไปธุระหรือเปล่า นั่นแหละ ทำน้ำมนต์วันนั้นก็ทำได้สามหกนั่นแหละแต่อาจารย์ว่าสามหกมันออกไปแล้ว
ครับ
เนาะ
อืม
สามหกมันออกไปแล้ว
ครับ
โอ้ย มันจะออกอีกปะนั่นบ่
อืม
อาจารย์ก็ว่าอย่างนี้แหละก็เลยพลิกใส่เอ้าสามหกมันออกแล้วเอาสามเก้าเนาะ
ครับ
สามห้าเก้าเนาะไอ้สามสาม ไอ้สามห้าหกมันออก ไปแล้วงวดที่แล้ว
ครับ
อ่า
บุกเอ้ย
ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์งวดนี้เอาใหม่ก็ได้เนาะ
สามห้าเก้าเก้าห้าสามไปโอ้เสียดาย
งวดนี้เอาใหม่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าผิดพลาดไปนะครับผม
อ่า เอาไหม
อืมค่ะแต่ว่า
ผิดพลาดไปผิดพลาดที่อาจารย์เองนั่นแหละตีเลขไม่ละเอียดดี
แต่ว่าถ้าเราหันหัวเลขขันน้ำมนต์ที่ไปขอปีนาก็จะได้อยู่นะสามเก้า
อืมแต่ว่าเราก็ไม่ได้กลับเนาะ
อ่า
อืม
แล้วไม่กลับจริงๆ
พอเห็นว่ามันเป็นตัวเดิม
เป็นตัวเก่า
จริงๆวันนั้นมันค่อนข้างร้อนอบอ้าวด้วย ทำให้มันไม่ค่อยมีสมาธิเวลาตีเลขมันก็เลยจะไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่เพราะว่ารีบตีรีบลุก
ครับ
มันร้อนมันแดดมันส่อง
ค่ะแล้วเราไปขอช่วง
ครับ
อ่า
ค่ำ ๆ ได้ไหมคะ?
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเวลาไปขอช่วงค่ำดีกว่า
อืม
อืม
ถ้าไปช่วงค่ำๆแล้วน่าจะมีสมาธิกว่านี้หน่อย
ครับผมจะได้ไม่ร้อนเนาะ
เพราะว่าวันนั้นกะเวลาผิดคิดว่าร่มมันจะถึงพอดีปรากฏว่า ร่มมันเตลิด ร่มมันยังไม่ถึง
ครับ
อากาศร้อนเนาะ
กะเวลาผิดไปหน่อย
ครับผมร้อนมากเลยนะวันนั้น
ร้อนมากวันนั้นอบอ้าวมาก
ครับ ก็คือโทรศัพท์นี่สะดุดไปเลย
รู้สึกว่าโทรศัพท์ของ อีกช่องหนึ่งน็อกดับ
ของแม่
อืม
<chuckles> สะดุดไปเลยภาพเคลื่อนไปเลย
ที่ว่าแต่โทรศัพท์อาจารย์เองก็ร้อนจนไม่มีสมาธิเลยวันนั้น
ค่ะ
เออ
ร้อนจนไม่มีสมาธิ
ครับ ครับ
พอได้เลขมาจริงๆถ้าถ้าจะตีดีๆตีใส่หกตีใส่เก้าเหมือนทุกครั้งเนี่ย
เอาเป็น
ครับ
มันก็ถูก ทีนี้อาจารย์อากาศมันร้อนจัดอาจารย์ก็ หงุดหงิดตัวเองเนาะอากาศมันร้อนก็หงุดหงิดก็รีบตีรีบจบเลยรีบลุกเข้าร่ม
ครับ
คันมันบ่แม่นตัวเก่าก็สิหันหัวไว้อยู่ค่ะอาจารย์
เออ โอ้ค่ะเออถ้ามันไม่ใช่ตัวเก่าอีกอย่างน่ะก็อย่างนั้นแหละถ้ามันไม่ใช่ตัวเก่าจะหันหัวใส่อยู่
ครับ คิดว่าเป็นตัวเดิมก็เลยไม่ทันได้คิดนะอาจารย์เนาะ
เออ คิดคิดว่าเป็นตัวเดิมเลยไม่ทันคิด
อืมอ่ะไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่นะครับทีนี้ของของงวดนี้นี่อาจารย์ไปเป็นทำพิธีภูมิฟ้าผ่ามาใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อวานพอดี แอดมินไม่สบายเนาะ
ครับไม่สบายครับ
อ่า ทำได้มันก็อันนี้อยู่เมื่อวานก็ เมื่อวานนี่สวดสนุก สวดสนุกสวด ไม่ค่อยเสียสมาธิเท่าไหร่จิตนิ่งอยู่เขาเอาร่มใหญ่แบบร่มขายของร้านตลาดน่ะ
ครับ ครับ
อืม
เอาปัก ตอกหลักปัก กลางให้เลยโอ้เย็นดีขนาด
ครับ
อันนี้ฟ้าผ่าอยู่ในบ้านบ่ค่ะอาจารย์
ฟ้าผ่าในบ้านฟ้าผ่าสาม ตรงต้นไม้สามต้นแต่ก็ตัดทิ้งหมดแล้วแหละเหลือแต่ตอ
อื
อืม
มครับ
เจ้าเดิมกับที่เราไปทำที่
นาบ่ค่ะ
อ่าแต่อัน
อืม
อืม
นี้อันนั้นของอันนั้นของพี่สะใภ้เขาอันนี้ของน้องผัว
อืมค่ะ
อ๋อ
อ่าคนละเครือญาติกันนั่นแหละ
ครับผม แล้วก็ไปจุดเลขธูปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ เมื่อวานนี้เป็นประลำเจ็ดชั้น
อืม
ปกติเราไปทำที่ที่นาเนี่ยจะเป็นประลำสามชั้นเนาะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเป็นประลำเจ็ดชั้นจริงๆถ้าแอดมินไม่ ไม่ใช่ว่าติดว่าแอดมินไม่สบายเนี่ยอยากให้มาถ่ายเพราะว่าอยากให้เห็นว่าประลำเจ็ดชั้นนี่เขาแต่งเขาจัดกันยังไง
อืมครับก็คือมันเครื่องเส้นมันเยอะอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าเครื่องเส้นมันเยอะมันจะค่อนข้าง พอสมควรนั่นแหละจัดสามวัน
อืม ครับ
เฉพาะแต่ทำประลำนี่สามวัน
อืมครับ อืมแล้วเลขธูปจุดได้ตัวไหนอาจารย์อาจารย์ได้ถ่ายมาไหมครับ
อาจารย์ไม่ทันได้ดูเพราะว่า อาจารย์มัวแต่นั่งก้มสวด ขันน้ำมนต์อยู่
อืม
เงยขึ้นมาอีกทีหนึ่งไอ้ลมมันพัดเลยตรงกลางมันแหว่งออกไป
อ๋อ
มันเหลือแต่เลขแปดข้างบนกับเลขหนึ่งข้างล่างหรือเปล่าแม่
มันเหลือเลขแปดพอลบไปลบไปเหลือเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
อืม
อืม
เขาแปลกประหลาดมากเลย
ที่แรกที่แรกมันตัวไหนนะแม่ที่แรกมันตัวไหน
แปดหนึ่งสี่
อืมแปดหนึ่งสี่ไอ้แปดสี่หนึ่ง
แปด
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ข้างล่างแปดสี่หนึ่งแล้วพอพอนะพอจุดเสร็จปุ๊บลมมันพัดมาแล้วเลขสี่ตรงกลางมันหาย
ครับ อื
แต่เลขแปดกับเลขหนึ่งยังอยู่นะสักพักหนึ่งลมพัดมาอีกไอ้เลขแปดครึ่งตัวหายเหลือแต่ครึ่งตัวบน
ม เออ
แล้วก็อยู่อย่างนั้นเลย
เหลือแต่ครึ่งตัวบนแล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็เลขหนึ่งข้างใต้ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งหรือเปล่า
เออถ้างั้นก็ต้องตัดสามตัวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ก็คือว่ามันหลักๆมันแปดสี่หนึ่งสามตัวตรงๆมันเลยเนาะอืมแล้วก็มีทั้งสี่หนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งแสดงว่าปู่ท่านจะให้
ใช่
ศูนย์หนึ่ง
ตัดด้วยหรือเปล่า
แต่พอแปดมันออกหายไปครึ่งตัวนะมันเหลือครึ่งตัว
เหลือศูนย์หนึ่งอยู่
มันเหลือ
อืม
อย่างนั้นเลยอ่ะ
แค่ครึ่งบนมันเหลือเป็นเหมือนเลขศูนย์น่ะ
อ๋อ
งั้นเราเอา
จะเป็นศูนย์หนึ่งหรือเปล่า
แปดสี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
อ่าศูนย์หนึ่ง
เออเออใช่ใช่ก็คือว่าไอ้วงกลมมันหายไปวงกลมหนึ่งเหลือแต่เลข
อย่างนี้เนาะ
ใช่
ศูนย์กลายเป็นเลขศูนย์พอมีวงกลมอันเดียว
แล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นจนเสร็จนะไม่เห็นมันตีไปไหนอีก
เออแปลกเนาะ อืมแต่สังเกตอันนี้พุ่ม
ส่วนเลขขันน้ำมนต์น่ะได้ได้เลขตัวเดิมงวดที่แล้วก็คือสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อืม
อืมครับแต่ว่าที่
สามสามห้าเจ็ดกับ สามเจ็ดสาม
สามห้าเจ็ดกับสามเจ็ดสาม
อืม
อืมครับ
ส่วน น้ำมนต์น่ะสองตัวมันจะได้สี่สาม
น้องสี่สาม
สี่สามสี่เจ็ด
มีเลขสองตัวด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่สี่สามสี่เจ็ด
อืม ครับ สี่สามสี่เจ็ด
เพราะว่าไอ้เลข เลขสี่สามสี่เจ็ดเนี่ย มันเป็นเลขตอนที่อาจารย์ทำน้ำมนต์
อ่า
ตอนสวดตอนสวดสวดถอน
ครับ
ถอนเสมามันขึ้นเลขสามกับเลขเจ็ดมาแล้ว
ครับ ก็คือว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นภูมิฟ้าผ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าจุดธูปนี่มันมักจะแม่นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ อ่าไม่ใช่เลขสามกับเลขเจ็ดตอนที่ทำพิธีสวดถอนเนี่ยมันขึ้นเลขสี่ไทยแล้วก็เลขสามไทย
ครับ
พอสวดไปอีกสักพักมันขึ้นเลขเจ็ดอาราบิกกับเลขสี่ไทย
อืมครับ
โอ้ย
อ่า ทีนี้
สีอย่างสวยเลยบาท
มันก็หยุดมันไม่ได้ขึ้นต่อแล้วพออาจารย์พอสวดตอนสวดถอนเสร็จอาจารย์ก็ รดขันน้ำมนต์ขันแรกเสร็จเนาะ
ครับ
คือเป็นน้ำมนต์ถอนแล้วอาจารย์ก็เอาน้ำใส่ทำน้ำมนต์ใหม่เป็นน้ำมนต์สวดเป็นพุทธมนต์มงคลเอาไปประพรมซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ช่วงนี้มันก็มาขึ้น มันมาขึ้นในตัวเลข มันมาขึ้นตัวเลขไอ้ เจ็ดหก เจ็ดหกก็แล้วแล้วก็ไอ้ สามหกแต่ว่าสามหกมันจะมาอีกนี้สองงวดสามงวดซ้อนปะนั้นนี้
อื
เอาตามนั้นเถอะ
ม
<laughs> ก็เอาเผื่อไว้
ครับ อืมแต่คิดว่าไม่น่าจะมานะอาจารย์น่าจะหมดเลยแหละสามหก
น่าจะหมดนะเออแต่อย่าไปประมาทมันนะแต่เดี๋ยวเราเหมือนซ้ำเหมือนงวดที่แล้ว
อืม เลขเลขผีบ้าเนอะ
โอ้ยเราก็สาพลิกว่าเอ้ยสามหกมันหกสามมันมาแล้วมันไม่น่าจะมาอีกเราก็สาพลิกใส่เก้าสามสามเก้าเรียบร้อย
อืม ครับ อืมถ้างั้นถ้าเป็นภูมิฟ้าผ่าเนี่ยเน้นไปที่เลขธูปใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้ เน้นเลขธูป
อืมครับ
แต่น้ำมนต์ก็เผื่อไว้หน่อยมันอดีเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
อย่าลูก
ไอ้ งวดที่เราไป
เอาไม่เอาไม่เอา ไปเก็บ ทำไม
เออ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 จุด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 
โอ้ยอันนี้ก็โวยวายจ้ะ
อืม
ดุ ดุขนาดเลยอะ
ไอ้งวดที่เราไปทำที่อีกเจ้าหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยภูมิฟ้าผ่าก่อนหน้านี้ที่ว่าผ่าอยู่กลางทุ่งเนี่ย
ครับ
เลขทูปมันได้สามสี่ห้านะมันออกสี่ห้าห้าสามและขันน้ำมนต์มันได้ห้า หกสาม
อืม
แล้วมันไม่ออกงวดนั้นแต่ว่ามันตามมาออกงวดถัดมาเพราะงวดนั้นเป็นงวดอะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีนาเนาะ
อา ครับ
หนึ่งมีนามันไม่ออกมันมาออกสิบหกมีนา
อืม ครับ
ห้าหกสามเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่เลขขันน้ำมนต์เนี่ย
ที่ตัวนี้
มันอาจจะตามมาออกงวดหลัง
เออ
ผมฟ้าผ่านะ
ครับ
ผมฟ้าผ่างวดนี้ก็เน้นเน้นเลขทูบก่อน อ่า เน้นเลขทูบก่อน
ครับ
น้ำมนต์ไม่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แต่ว่า
ครับผม
ถ้ามัน งวดนี้มันออกเลขทูบแล้วเลขน้ำมนต์ยังไม่ออกอะตามเผื่องวดหลังอีกสักงวดหนึ่ง
ครับ
เลขน้ำมนต์เนี่ย
ครับผม
เพราะว่ามันเคยเป็นอย่างนั้น
อืม
มันเคยเป็นอย่างนั้น เหมือนที่เราไปทำภูมิฟ้าผ่าคลิปแรกที่มาถ่ายเนาะ เลขทูบที่แรกเลขทูบมันอะไรสี่ศูนย์ศูนย์เนาะมันออกสี่ศูนย์ใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้เลขขันน้ำมนต์มันไม่ออกขันน้ำมนต์งวดนั้นมีอะไรแปดหก
อืม
หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยแหละ
แปดหก อาจารย์มีอยู่ แปดหก
โอ้โหแม่ก็
แปดหกกับ
มาเราจะไปเอาแม่งมาไว้บัดนี้
สามเจ็ด
สามเจ็ด ทีนี้มันไม่ออกแต่พองวดหลังไปทำของใหม่มันได้มันได้ตัวเดิมอีกแล้วมันออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ ชอบออกย้อนหลังเนาะ
มันชอบออกย้อนหลัง
อืม ก็ตามนี้เนาะอาจารย์
นั่นแหละ
ในหลักเราเน้นเป็นเลขธูปนะครับเพราะว่า
ใช่
ตัวตัวไหนนะคะอาจารย์
ฮะ
เลขถูกย้ำอีกนะคะ
เลขทูบเลขตัวเต็มมันคือ แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
แต่ว่าลมมันพัดสกิดเลขสี่กับเลขแปดออกไปครึ่งตัวเหลืออยู่ศูนย์หนึ่งแทน
โอ้ ครับ ก็งั้นให้เอาทั้ง แปดสี่หนึ่ง ทั้ง ศูนย์หนึ่ง เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แล้วก็ สี่หนึ่ง ด้วยนะครับผม เพราะว่ามัน มันพัด พัดสองรอบสามรอบเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่แปลกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งลมพัดแรงมากแต่เทียนที่ตั้งไว้ในปะรำไม่มีดับเลย
ครับผม อ้อ
มันลุกมันมันไม่
ไม่มีดับเลย
อืม ครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็น
ไอ้ที่ตั้งตามใบสีตามอะไรดับหมดนะแต่เทียนที่จุดอยู่ในสำรับข้าวกลางแท่นประลำน่ะ
ครับ
ไม่ดับพัดยังไงก็ไม่ดับ
อืม ครับ
ยากค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องแปลกเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นเรื่องแปลกมาก
ถูก
อืม ครับผม เนาะ โอเค
ลมพัดแรง
เนี่ย
ประมาณ
มันผีอิจฉาเขา
ก็แรงพอสมควรอยู่นะ
ครับ
รู้แต่ว่า
พ่อแท้เอ้ย
ใบไม้พวกเศษใบไม้ใบกระดาษเนี่ยมันปลิวแหละ
ครับ
ก็แรงหนักอยู่แต่ว่าเทียนไม่ดับแปลก
อืม ครับ เนาะ ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางไงก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์น้อยขอภูมิฟ้าผ่าที่ใหม่นะคะเลขทูปแปดสี่หนึ่ง นะคะนอกนั้นเป็นขันน้ำมนต์นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ฝากตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ด้วยนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ